สวัสดีครับ ผมนายปิติพัฒน์เพ็งสิงห์นะครับ สอทสองทับสองนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการวิเคราะห์การตัดสินใจนะครับ DA นะครับ ประโยชน์ของมันนะฮะ ประโยชน์ของการวิเคราะห์ ข้อมูลแบบ DA นะครับ มันมีประโยชน์ต่อเรามากนะครับ หนึ่งคือสามารถกำหนดเกณฑ์การเลือกที่ชัดเจนได้นะครับ ให้กับชีวิตเรา สอง สามารถกำหนดทางเลือกที่เหมาะสมได้นะครับ สาม ตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ การวิเคราะห์การตัดสินใจนะครับ ประกอบไปด้วยขั้นตอน ห้า ขั้นตอนนะครับ ผมจะยกตัวอย่างมาหมดเลย นี่เกี่ยวกับตัวผมเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราต้องการเลือกอะไรให้กับชีวิตเรานะครับ ผมนี่ต้องการคอมใหม่ครับ ต้องการคอมใหม่ต้องใช้อะไรบ้างนะฮะ ต้องไปดูขั้นตอนที่สองนะฮะ เลือกด้วยหลักเกณฑ์อะไรที่ผมต้องการคอมใหม่นะครับ หนึ่ง สิ่งที่เราต้องเลือกให้กับตัวเรานะครับ นี่ผมเลือกไว้แล้วต้องการคอมใหม่ สอง มีเงินเพื่อใช้ในการตัดสินใจเท่าไหร่ฮะ นี่ก็ต้องเลือกเหมือนกันว่าผมมีงบประมาณตัวเองเท่าไหร่ สามนะครับ ทางเลือกไหนดีที่สุดนะฮะ ผู้มีประสบการณ์แนะนำอะไรบ้าง เห็นผมต้องการคอมใหม่ ผมก็ต้องไปถามคนที่รู้เรื่องคอมมากกว่าผม ว่าเขาจะแนะนำอะไรผมได้บ้างนะครับ ว่าเครื่องนี้ยี่ห้อนี้มันดีหรือเปล่านะครับ ประขั้นสองนะครับ ประเมินทางเลือกโดยการใช้ M นะครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับ ถ้าจะเลือกเสี่ยงอะไรบ้าง ถ้าซื้อคอมใหม่ต้องเสี่ยงครับ เออเรา เนี่ยครับมันผูกพันกับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ว่าต้อง ถามผู้มีประสบการณ์ว่ามันจะเกิดอะไรเสี่ยงมั่ง เช่น อาจจะซื้อใหม่ อาจจะเป็น Windows ไม่แท้ การ์ดจอ ไม่ดี ซี พี ยู แรมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าประเมินความเสียหายถ้าเรา ซื้อมาด้วยราคาแพง ความเสียหายมันก็จะ มากขึ้นนะ เราต้องทำใหม่ ขั้นตอนที่ห้านะครับ ทางเลือกไหนเหมาะที่สุดนะฮะ ทางเลือกไหนเหมาะที่สุด หนึ่งนะ สิ่งที่จะได้คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปไหม ถ้าเราเลือกคอมที่ดี ค่ายดีๆ ทุกอย่างดีหมด คุ้มค่าแน่นอนครับ ผมมีสไลด์ที่ทำไว้นะ เชิญชมได้ ในคลิปต่อไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ